แล้วจ้า มาเล่นน้ำห้วยจ้า มาเล่นน้ำห้วย อากาศฮ้อนหลาย สวัสดีค่ะ สวัสดีเด้อค่ะเด้อ บ่ได้ลงไปเล่นดอกจ้า นั่งเบิ่งเพิ่นเล่น อากาศฮ้อนก็เลยมา เดี๋ยวจะเอาส่องให้เบิ่งเนาะจ้ะเนาะ
Aspetta! Ma che aspetta? La Madonna! Aspetta!
อากาศฮ้อนเนาะจ้ะเนาะ ผู้เฒ่าในหมู่บ้านเพิ่นก็มานั่งอยู่ริมน้ำเนาะจ้ะเนาะ เล่นเกมเล่นนั่นเล่นนี่กัน กลับกล้องให้เบิ่งเนาะจ้ะเนาะ อันนี้ เล่นน้ำห้วยว่าซั่นติ น้ำห้วย น้ำห้วยอิตาลี แม่น้ำคือบ้านเฮาหั่นล่ะจ้ะ ขอโทษขออภัยเด้อ ขอพลิกกล้องแหน่ แฟนลงไปเล่นจ้ะกับลูก แต่ว่าอ้อยบ่ได้ลงไปเล่น สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ No, a casa. No, <laughs> con cane. Non c'è bambini.
Senza bambini.
No, niente. Sì. เบิ่งจ้ะ อันนี้แม่น้ำอยู่ในหมู่บ้านเนาะจ้ะเนาะ ขับรถมาประมาณ 5 นาทีนี่แหละจ้ะ ใกล้ๆ อยู่ในหมู่บ้าน เป็นแม่น้ำน้อยจ้ะ จากแม่น้ำน้อยนี่ก็ยาวๆ ไปเนาะจ้ะ ก็จะยาวไหลๆ ไปเรื่อย ก็ไหลไปลงสู่ทะเลสาบ ไปรวมกันลงทะเลสาบ ทะเลใหญ่พุ้นเนาะจ้ะเนาะ Fiume Oglio ชื่อเพิ่นเนาะจ้ะเนาะ Fiume ก็คือแม่น้ำ ภาษาอิตาลี ทางพุ้นมืดเนาะจ้ะ ส่องไปมืดบ่ แต่ว่านีอ้อยแนมบ่เห็นเนาะจ้ะเนาะ Fredda l'acqua. ก็เป็นตาเล่นอยู่ดอกจ้ะ อากาศมันร้อน คนก็เล่นหลายอยู่จ้ะ เล่นคนละซอกคนละมุม ผู้เฒ่าผู้แก่เพิ่นก็มาเล่นคือกัน ก็อันอยู่นี่เพิ่นก็ตั้งโต๊ะเล่น นั่งเล่นนั่งคุยกันสังสรรค์กันเนาะ บางคนก็ขี่จักรยานมา แต่ว่าพูดถึงเนาะจ้ะ เว้าว่า ความเล่นน้ำเพิ่นบ่เล่นปานใดกันจ้ะ อยู่นี่ เพิ่นมักอาบแดดหลายกว่าจ้ะ แต่ว่าเพิ่นก็ใส่ชุดว่ายน้ำ แต่ว่าลงไปยืนอยู่ในน้ำเพื่อที่จะอาบแดด บางคนก็มานอนอาบแดด เพิ่นก็อยากผิวสีแทนเนาะจ้ะเนาะ ส่วนใหญ่ฝรั่งผิวจะแทนยากอยู่จ้ะ อันจะออกแดงๆ แล้วก็ไหม้ วิถีชีวิตต่างแดนก็แนวนี้ล่ะจ้ะ บางคนเพิ่นก็บ่ได้ไปเที่ยวพักร้อน บางคนก็ไปเที่ยวพักร้อน ขับรถไปเที่ยวทะเล อันที่ต่างๆ เนาะจ้ะเนาะ ช่วงสิงหาก็คือเป็นหน้าพักร้อน พักผ่อน หยุดงาน ก็ไปเที่ยวกับครอบครัวเนาะจ้ะเนาะ บางคนก็ไปเนาะจ้ะ บางคนก็ไปมาแล้ว บางคนก็บ่ทันได้ไป แต่ว่านีอ้อยไปมาแล้วจ้ะ เดือนกรกฎาจ้ะ ไปมา 1 อาทิตย์ ไปเที่ยวทะเลมาเนาะจ้ะเนาะ ตอนนี้ก็อยู่บ้าน ก็บางท่านเพิ่นก็เพิ่งจะเดินทางไปเที่ยว บางครอบครัวเพิ่นก็ไปอาทิตย์หนึ่ง 2 อาทิตย์เนาะจ้ะ ช่วงสิงหาคม หลังจากเที่ยวแล้วบาดนี้ก็จากเด็กที่ไปโรงเรียนก็จะเปิดเทอมเนาะจ้ะ 12 กันยายน ตอนนี้ก็ยังปิดเทอมอยู่ เดี๋ยวก็ชีวิตวุ่นวายก็กลับมาอีกคือเก่าเนาะจ้ะ ช่วงนี้เป็นช่วงพักผ่อนครอบครัวเนาะจ้ะ บางท่านก็ไปเที่ยวมาแล้วก็อยู่บ้าน บัดนี้ก็คือจั่งนีอ้อยไปมาแล้วก็บ่ได้ไปไสเนาะจ้ะเนาะ บัดนี้ก็อยู่บ้าน ไปเลาะอ้อมแอ้มอ้อมแอ้มนำแถวบ้านนี่ล่ะจ้ะ มื้อนี้ก็พามาเล่นน้ำห้วย มาน้ำห้วย สวัสดีจ้าหนึ่งท่าน บ่รู้ว่ามีสัญญาณบ่เนาะจ้ะเนาะ แต่ว่าก็บ่เห็นคอมเมนต์อิหยังเนาะจ้ะเนาะ สวัสดีเด้อจ้ะเด้อ ผู้ใดเนาะมาจอบเบิ่งอยู่นั่น เบิ่งเพิ่นโตนน้ำอยู่พุ้น มันเป็นตาม่วนแท้ น้ำก็ใสๆ เด้อจ้ะ แต่ว่าก็น้ำลดอยู่เนาะจ้ะเนาะ เป็นหินเด้อจ้ะ เป็นหิน เป็นแม่น้ำใต้พื้นน่ะ มีแต่หิน น้ำก็ใสๆ เด้อจ้ะ น้ำใส
C'è dentro anche le alghe.
Ma se ci sono anche i pesci!
บ่ได้พาย่างลงไปเนาะจ้ะเนาะ น้ำใสแฮงจ้ะ น้ำใสแฮง เดี๋ยวจะพาย่างไปส่องเบิ่งหินอยู่ในน้ำเนาะจ้ะเนาะ บ่รู้โทรศัพท์ตกน้ำนี่ก็พอดีแหล้วเนาะจ้ะเนาะ เอาลองเบิ่งซะนะ บ่ตกดอก เบิ่งจ้ะเบิ่ง น้ำ
No, è andata bene allora, va.
น้ำใสๆ เลยจ้ะ
Giornata così, mezz'ora. Meno male, dai, perché stamattina
ผู้หนุ่มผู้สาวผู้เฒ่าผู้แก่เพิ่นยืนในน้ำโซกันคุยกันเนาะจ้ะเนาะ นี่จะเป็นหิน นี่ นีอ้อยส่องให้เบิ่งพู้นจ้ะ ยาวไปทางพู้น เดี๋ยวนีอ้อยบ่เห็นคอมเมนต์ เบิ่งคอมเมนต์ก่อนดู สวัสดีค่ะ แต่ว่าเพิ่นเขียนว่าพ่อแม่สวัสดีเด้อจ้ะเด้อ ชื่อว่าจั่งใดเนาะ นีอ้อยก็จื่อบ่ได้เนาะจ้ะเนาะ เพราะว่าก็เปลี่ยนไปหายไปโดนจ้ะ บ่ได้เฮ็ดอีหลี น้ำใสๆ เด้อจ้ะ แต่ว่าใต้ล่างมีแต่หิน ทางนี้ฝนตกทุกมื้อ ผู้ใด ทางนี้ฝนตกทุกมื้อจ้า ฝนตกบ่จ้า อยู่ไส อยู่ต่างประเทศบ่จ้า หรืออยู่ไทย <laughs> อันนี้อิตาลี โอ้ย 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 น้ำใสๆ เลยจ้ะ เบิ่งเนี่ย เห็นฮอดตะไคร่น้ำ ใส่เกิบ ใส่เกิบลงน้ำพร้อมพู้นนะ ใส่เกิบลงมาได้จ้ะ ขี้หิน นี่จ้ะ น้ำใสๆ เขาเจ้าก็พากันเล่น แต่ว่าส่องไปทางพุ้นน่ะ สวีเดน ผู้ใดจ้า